การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และลำธารใสเย็นมีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่มากมาย แต่ท่ามกลางหมู่สัตว์เหล่านั้นมีกระรอกน้อยแสนรู้ชื่อว่ามิกกี้ซึ่งเป็นที่รักของทุกคนในป่า มิกกี้เป็นกระรอกที่ฉลาดมากเขาชอบคิดหาวิธีแก้ปัญหาและเล่นกลไกต่างๆเพื่อหาของกินไม่ว่าสถานการณ์ไหน เขาก็หาวิธีออกมาได้อย่างง่ายดายวันหนึ่งในฤดูหนาวที่ใกล้จะมาถึงสัตว์ทุกตัวในป่าต่างพากันเตรียมสะสมอาหารเพื่อผ่านหน้าหนาวอันหนาวเย็น วันหนึ่งขณะที่มิกกี้กำลังปีนต้นไม้เก็บลูกโอ๊ตมากินอยู่สัตว์ต่างๆอย่างหมีน้อยและกระต่ายต่างก็พากันออกมาหาอาหารเช่นกันสัตว์แต่ละตัวมีวิธีหาอาหารที่แตกต่างกัน แต่พวกมันพบว่าปีนี้อาหารมีน้อยลงกว่าทุกปี กระต่ายน้อยเริ่มบ่นว่าปีนี้อาหารหายากจังฉันหาแครอทไม่เจอเลยส่วนหมีน้อยก็ครางเสียงดังว่าฉันหาน้ำผึ้งไม่เจอเลยจะทำยังไงดี มิกกี้ที่กำลังเก็บลูกโอ๊ตอยู่บนต้นไม้ก็สังเกตเห็นสถานการณ์นั้นเขาจึงกระโดดลงมาพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าแล้วพูดว่าไม่ต้องกังวลหรอกเพื่อนๆฉันมีแผน มิกกี้นำเพื่อนๆมารวมตัวกันที่ลานกลางป่าแล้วพูดว่าเราจะช่วยกันหาอาหารในป่านี้ด้วยวิธีที่ชาญฉลาดฉันจะใช้ความรู้และกลไกที่ฉันช่วยให้พวกเราผ่านฤดูหนาวนี้ไปได้ มิกกี้นำทางเพื่อนๆไปยังต้นโอ๊ตที่มีโอ๊ตซ่อนอยู่ในโพรงแล้วเขาก็ปีนขึ้นไปเอาลูกโอ๊ตลงมาแบ่งให้เพื่อนๆหลังจากนั้นมิกกี้ยังพาเพื่อนๆไปหาก้อนหินที่มีน้ำผึ้งซ่อนอยู่ซึ่งเขาเคยเห็นนกบินมาวางรังไว้ที่นั้นแต่ไม่ได้บอกใครไว้ นี่ไง น้ำผึ้งสำหรับหมีน้อยแครอทสำหรับกระต่ายและโอ๊ตสำหรับพวกเรา เราทุกคนจะมีอาหารพอเพียงสำหรับหน้าหนาว มิกกี้พูดด้วยความภูมิใจ สัตว์ทุกตัวต่างดีใจที่มิกกี้ช่วยหาทางออกให้และทุกตัวก็ร่วมมือกันเก็บอาหารมาแบ่งปันกันไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งของหมีน้อยแครอทของกระต่ายหรือโอ๊ตของมิกกี้ทุกคนก็ได้รับส่วนแบ่งที่ยุติธรรม ฤดูหนาวผ่านไปอย่างสงบสุขทุกตัวมีอาหารกินเพียงพอและเรียนรู้ถึงความสำคัญของการช่วยเหลือกันในยามลำบาก และแล้วเรื่องราวทั้งหมดของกระรอกแสนรู้มิกกี้ที่ไม่เพียงแค่ฉลาดแต่ยังมีน้ำใจและความสามัคคีที่ทำให้ทุกคนในป่ารักเขามากยิ่งขึ้น